แวะมาเบิ่งอาการเจ๊วอพี่น้องครับ หลังจากที่ถืกน็อกไปเมื่อวานนี้ พอดียายเนื้อน้องสาวเพิ่น เพิ่นว่าเอาหมกหน่อไม้ใส่วิญญาณไก่มาฝากแน่พะนะ เอาไปฝากลาวแน่พะนะ เอานี่ เอาหมกหน่อไม้ใส่วิญญาณไก่ครับ
อยากกินละติ
อีหยังล่ะ ไอติม อันนี้ก็ไอติมเหมือนกันพี่น้องครับ จักอีหยังครับ มาฮอด
แขกเอาให้
หมอแขกเด้ให้เลยพะนะ 10 บาท 10 บาทมา เอ้า บ่ทันได้ว่าสิซื้อซ้ำ ก็เลยย้านเขาเสียน้ำใจ ก็เลยกั้นใจซื้อสนอกว่า ขออนุญาตครับ อาแจ๊อ่อยผมเนี่ย ผมค้าทายอยู่ครับ สำบายดีเนาะ สำบายดีบ่ครับ
สำบายดีค่ะ
อันนั้นหมกไก่ใส่ เอ้ย หมกไอ้หน่อไม้ใส่วิญญาณไก่เด้อ ใส่วิญญาณไก่ เป็นหยังคือว่าใส่วิญญาณไก่ เพราะว่าผมกินไปหมกหนึ่งแล้วแซ่บอยู่ แต่ว่าผมเคลียร์หาตอนไก่บ่พ้อแหม <laughs> เคลียร์หาตอนไก่บ่พ้อ บ่นั้นว่าเจ้าหมกหน่อไม้ใส่หยัง เพิ่นว่าข่อยหมกใส่ไก่ล่ะพะนะ พี่น้องครับ ของหลาย ของหลาย ของหลายมื้อนี้ ของหลายครับ โอ้ย ผมตั้งใจสิมาซื้อตำบักหุ่งล่ะ ตำบักหุ่งให้ผม 20 บาทเด้อ
จ้า
ตำบักหุ่งให้ผมแน่ครับ
ไปถ่ายบ่บอกกล้วยพุ่น
โอ้ ผมก็สิถ่ายให้นะครับ ผมบ่เอาค่าถ่ายหรอกครับ
จ้า
โอ้ บักอือไหม บักอือคือบักอือบ่ทันได้สุกเครื่องมาเนาะ
เอ้ย บักอือมา ของชนบท มาแพงอย่าง
หน่วยเท่าไหร่
หน่วยละ 40 30 หน่วยละ 20
หน่วยน้อย หน่วยละ 20 ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ขึ้นมาอีกก็หน่วยละ 30
มันโล 15 บาทมา
หน่วยนี่หน่วยละ 40 โลเท่าไหร่ก็ มื้อนี้มาโล 15 ครับ อันนี้บักต้นคือหยังนี่ อันนี้บักต้นครับพี่น้อง บักต้น
หอม
คิดพ้อเพลงของภักดีอภินันท์ครับ หลกขนหมากกระต้น แต่กี้ดังเติบอยู่เด้ ดังคักอยู่
หุ่งตำอยู่ป่ะเฒ่า
ตำเว้ย ข้อยสิกินตำหุ่ง ข้อยสิไปกินตำหุ่งไหม
ฟ้าวสิ
ก็บ่ได้ฟ้าวหรอกครับ ผมก็ถ่ายกล้วยถ่ายหยังนี่ล่ะ พี่น้องอยากได้ก็มาเอา หวีเท่าไหร่ครับ คือเก่าผมบ่
หวีละ 10
หวีละ 10 ละ 20 ครับ อันนี้มันแก้วก็มี
มันแก้วอีดำจ้ะ
พี่น้องครับ
มันแก้วดำ
ผมมีสูตรหนึ่ง อยากบอกพี่น้องว่ามันแก้วนี่ พี่น้องลองเอามันแก้วไว้แกงใส่หมูเด้อครับเด้อ แกงใส่เนื้องัวก็ได้ เนื้อควายก็ได้ หรือว่าแกงใส่หมูก็ได้ แซ่บ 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 แต่ว่าเราบัดที่นี่กะต้องกินกับข้าวเจ้าเด้
แก้วดำจ้ะ แก้วดำนี่
อันนี้แตงหมูถุงใหญ่ถุงไหน
ถุงละ 60
ถุงละ 60 แสดงว่าไปตลาดมาตัวนี้ครับ
จ้า
โอ้ อัน ผมย่างเข้ามา มาพ้อเจ๊วอกำลังนั่งคุยบ่าวแขกพอดีครับ อันแต่ว่าไอติมนั่นบ่าวแขกให้กินฟรี ไอติมของเจ๊วอนะครับ อันมันเหี่ยออกปากเพิ่นน่ะ เหี่ยออกจากปากเพิ่นน่ะ
พี่ไอ้ซื้อมันแพงนี่
อันแต่ว่าของผมเพิ่นเอานำ 10 บาท อันนี้รสบักทุเรียน ปานเฮามักทุเรียนเว้ย
ข้อยก็ซื้อ
เออ หมอนี่เห็นหน้ากูเป็นบักทุเรียนบ่ คือในใจวะ
ก็จะได้คนไหนขอเสียนะ มันแพงอย่างตัว แพงคือค่อยมันตัว แพงคือค่อยมันตัว
แล้วหมดแล้วหมดครับ
ไม่ใช่เจ้ากินฟรี ไอ้ว่าแขกใส่ฟรีเกเขามาหาเงินมาเฉยๆ เลย แต่เขาก็ว่า
กินนี่ลง กินนี่ลงไปแล้ว ต้องบ่อยากเลยบ่
แต่เขาก็
ตำรวจ อะไรตำรวจ
อยากก็มากินตัวสบาย
บ่แม่น มันกินนี่ลงไป เออ กิน พี่น้องครับ จังได๋กินนี่ลงไปแล้วบ่อยากเลย กำลังอยากตำหุ่งเมื่อกี้ บ่อยากเลย
ของหวานเนาะ กินกับบ่แซ่บ
บ่เอาหรอก
บ่เอาละ ไว้ซื้อ
ฝานไปซื้อครับ
ไว้ซื้อ แค่นั่งกันไปแล้วฮะ
บ่ทันได้ไป <laughs> บ่ทันได้ไปหายายนางอยู่
มานี่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย ยายนางมานี่ ว่าสิไปเบิ่งอาการยายนางคือกัน <laughs> มาเบิ่งอาการเจ้าก่อน
เป็นหยัง ยายนางเป็นหยังเฒ่า
บ่หยังหรอก หาแล้วนอกนั่น <laughs> หวยหมู่บ้านนี่
นางเลย นางเลย
นางบ้านหลังอยู่พุ่นละ
เราถือบ่
บ่ได้โทร ทันได้โทรถามเรา ทันได้ไปยามเราอยู่
หาเด้
ได้ครับ เจ้าเรื่องเดียวครับ ผมบ่มัก
เดี๋ยวบอกจะเอาลงไหมจ้ะ
ครับ บอกยังไงนะ
แล้วไป
ผมเดี๋ยวมื้ออื่นผมลกงานมาให้แล้วครับเด้อ ลกไผตู้มาให้แล้วครับ
จ้า
ขุดหลุมไว้รวดครับ ขุดหลุมไว้ แนว ขุดหลุมไว้รวดครับ
ขุดไว้บ่แม่นแนว ขุดไว้หรอก
พี่น้องครับ เบี้ยผักไอ้อีตูลาวนะครับ อันนี้เพิ่นปลูก อันนั้นผมปลูกไว้ให้เพิ่นนะครับ
อีกไปบ่ อีกไป
ติดแล้ว ติดแล้ว
ติดแล้ว ติดแล้ว เป็นบาดแผลแล้ว ติดแล้วคือกันล่ะ
พี่น้องครับ คลิปนี้สั้นๆ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ แวะเอาหมกหน่อไม้มาฝาก เจ๊วอที่ดอก คนฮักคนแพงกันก็เลย อยากเอาของแซ่บของหายากมาให้กิน พอโดนๆ ก็มีคนหมกเด้หน่อไม้ อันนี้สูตรยายเนื้อ เพิ่นว่าหมกใส่ไก่ แต่ว่าแซ่บของเพิ่นอยู่
เขาให้กินข้าวเท่าๆ
เออ
กับข้าวเช้า ไปกินกับปิ้ง
เออ แซ่บของเพิ่นอยู่ แต่ว่า เออ แต่ว่าก็คือบ่กินครับ
ไปบ้านอยาก
คือบ่ทันเชื่อว่าหมกไอ้หน่อไม้ใส่วิญญาณไก่ หมกไก่ใส่หยังนี่ ใส่ไก่พะนะ บ่มีไก่ตอนไก่จักตอน
แต่มันดี
มีแต่ผักชีลาว
เขาเปิดไก่
ที่ว่าหาสแต็กนี่หั่นว่าหมกใส่ไก่ พอไก่ใจให้เนาะ
ขายบ่ออกไปเนาะ
ป้าทั่วมึงสร้างกล้าตั๋วกูแท้ว่าอีนี่แหมเนาะ กูสิจับคอมึงสุบใส่หม้อนึ่งซะบ่วะ <laughs> ข่อยคิดซื่อๆดอก ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เพชรเบส มันสิเปลี่ยนไอติมเนี่ย
<laughs>
ปูสิอยากกัน ว่าถึงเร็วได้บ่ได้กินเดี๋ยวปูเอ้ยเลย
เดี๋ยวเพิ่งเสียถือไหม
ไม่ให้ถือก็ได้ว่ากินกับเฮียให้ว่ากินได้ไว้ เฮียเป็ดเอาไป
ปานข้าวเดียวครับ ถือแล้วพี่น้อง ฝากคลิปหน้าแล้วกัน อยู่ดีมีแฮง สูคนความเจ็บจะใส่ความไข้จะสมีครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ